หนุ่ม กรรชัยค่ะเคลียร์แล้วหลังนก อุษณีย์ค่ะแจ้งความปมแชทหลุดกลายเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งเมื่อดาราสาวนก อุษณีย์นะคะที่มีข่าวว่าน้องสาวเนี่ยไปปรึกษาหมอปลาเพราะสงสัยว่าพี่สาวเนี่ยถูกเล่นของใส่จนพฤติกรรมเปลี่ยนไปหรือเปล่าทำให้สาวนกนะคะต้องออกมาชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดยืนยันว่าตนเองเนี่ยไม่ถูกทำของใส่ต่อมาค่ะความคืบหน้าของเรื่องนี้นะคะนก อุษณีย์ได้เข้าแจ้งความหลังพบภาพแชทแคปจากไลน์ส่วนตัวของตนเองเนี่ยไปปรากฏในรายการทั้งที่ตนเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนปล่อยอีกทั้งโทรศัพท์ก็ล็อกไว้สงสัยว่าหลุดไปได้อย่างไรกันแน่จึงต้องขอพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเพื่อให้ช่วยสืบเรื่องราวดังกล่าวนะคะล่าสุดค่ะหนุ่ม กรรชัยพิธีกรชื่อดังได้เปิดเผยผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ของช่องไทยรัฐทีวีนะคะด้วยหนุ่มค่ะระบุว่าคุณนกมาออกรายการโหนกระแสซึ่งผมเองนี่แหละที่เป็นพิธีกรผมเองที่เป็นคนเอาแชทอันนี้ขึ้นมาซึ่งผมก็ถามคุณนกว่าคุณนกมันมีแชทที่คุยกันเนี่ยคุณนกอยากดูอยากเห็นไหมซึ่งคุณนกแกก็หัวเราะลักษณะเหมือนอยากจะเห็นด้านทนายของคุณนกเองก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็เลยเปิดให้ดูว่ามันมีอันนี้หลุดมาคุณนกก็พูดตามข้อเท็จจริงไปนะพูดแบบไปเปิดไปว่ามันยังไงมันจะได้ชัดเจนว่ายังไงกันแน่ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่มันจะได้เคลียร์กันไปไม่งั้นคนสงสัยเดี๋ยวหลุดมาอีกมันจะไม่ดีเพราะเราก็ไม่รู้ว่าต่อไปนี้จะมีอะไรหลุดมาอีกบ้างไหมอย่างน้อยได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงนี่คือสิ่งที่ผมเนี่ยได้บอกกับคุณนกไปซึ่งมีทนายอยู่ตรงนั้นด้วยหลังจากนั้นคุณนกแกเห็นแชทอันนี้แล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็เลยไปแจ้งความว่ามีคนเอาแชทออกไปจากโทรศัพท์แกและแกก็บอกว่าน่าจะเป็นคนนี้คนนี้ที่เคยเป็นอดีตคนสนิทนี่คือที่มาที่ไปสิ่งที่คุณนกบรรยายมาทั้งหมดหมายความว่ารายการโหนกระแสแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยแหละที่เอาไปให้ดูและเมื่อถามค่ะว่าพี่หนุ่มไม่กลัวเขาฟ้องพี่ใช่ไหมคุณหนุ่มค่ะบอกว่าเขาไม่น่าจะแจ้งความผมนะแต่แน่นอนว่าสุดท้ายผมก็ต้องไปให้การอยู่ดีว่าได้มาจากที่ไหนซึ่งผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามาจากใครของคุณนกแต่คนที่ส่งให้ผมเนี่ยผมก็ต้องรู้สิว่าเป็นใครส่งมาแต่คงต้องขออนุญาตไปให้การกับทางตำรวจเองแล้วกันว่าได้ข้อมูลมาจากไหนแต่คนที่เอามาจากของคุณนกนั้นผมไม่รู้แต่เชื่อว่าคุณนกน่าจะเข้าใจเจตนาที่ดีของผมในตอนที่ผมพูดคุยเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะการที่พูดคุยกันอยู่ทนายของคุณนกเองก็นั่งอยู่ตลอดรายการเพราะฉะนั้นถ้ามันมีปัญหาหรือผมทำไม่ถูกต้องไม่ควรเนี่ยในเวลานั้นเนี่ยทางทนายเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณหนุ่มอันนี้ไม่ได้นะถูกไหมแต่อันนี้ทุกอย่างผ่านขั้นตอนกระบวนการที่ทนายความนั่งอยู่แล้วคุณนกก็นั่งอยู่ดังนั้นของผมไม่น่าจะมีปัญหาแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นกับทางคนที่เอาออกมาจากโทรศัพท์อันนี้เดี๋ยวจะต้องดูกันว่าจะเป็นอย่างไร สุดท้ายแล้วนะคะเรื่องราวนี้นะคะจะจบลงอย่างไรใครกันแน่นะคะที่เป็นคนนำแชทส่วนตัวนี้นะคะมาเปิดเผยนะคะเราคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะซึ่งยังไงแล้วนะคะถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะคะของข่าวคราวนี้นะคะทางเพจมาดามเม้าท์ค่ะจะนำข่าวสารนะคะมาบอกต่อกับทุกคนแน่นอนนะคะรอติดตามกันต่อไปเลยจ้า